สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องกลยุทธ์ภาษีที่อาจจะไม่ค่อยมีใครรู้กันเท่าไหร่ กับอีกเรื่องคือหลักการพื้นฐานของการลงทุนในหุ้นครับ
ค่ะ ซึ่งเรามีข้อมูลมาจากบทสนทนาออนไลน์อย่างใน Reddit แล้วก็มีคู่มือลงทุนของทางตลาดหลักทรัพย์ด้วยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้คือจะสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญมาให้ฟังกันสำหรับคนที่อยากจะวางแผนการเงิน หรือว่าลงทุนให้มันดีขึ้นนะครับ
ค่ะ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เริ่มกันที่เรื่องภาษีก่อนเลยนะครับ มาจาก Reddit มีคำถามน่าสนใจว่าปกติแล้วเนี่ยคนที่มีฐานะหน่อย เขาใช้การลดหย่อนภาษีอะไรที่คนทั่วไปอาจจะแบบไม่ค่อยรู้หรือมองข้ามไปบ้างครับ
มีเรื่องหนึ่งที่พูดถึงกันเยอะเหมือนกันค่ะ คือบัญชีออมทรัพย์เพื่อสุขภาพหรือ HSA อันนี้เป็นตัวอย่างจากระบบของทางสหรัฐนะคะ แต่หลักการมันน่าสนใจ คือให้ประโยชน์ภาษีถึง 3 ต่อเลย เงินที่ใส่เข้าไปลดหย่อนภาษีได้ ผลตอบแทนจากการลงทุนในบัญชีก็ปลอดภาษี แล้วก็ตอนถอนมาใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลที่เข้าเกณฑ์ก็ปลอดภาษีอีกค่ะ
โหสามต่อเลย
ใช่ค่ะ แต่ในกระทู้เขาก็มีพูดเหมือนกันนะคะว่า คนที่แบบรวยมากๆจริง ๆ อาจจะไม่ค่อยนิยมใช้ เพราะเขามองว่าเป็นแผนสำหรับคนทั่วไปมากกว่า
อ๋อครับ
แต่จริง ๆ แล้วมันเป็นเครื่องมือที่ดีมากนะคะสำหรับคนที่วางแผนค่าใช้จ่ายสุขภาพระยะยาว โดยเฉพาะถ้ามีแผนประกันสุขภาพแบบที่เรียกว่า High Deductible Health Plan หรือ HDHP ควบคู่ไปด้วย
แสดงว่าถึงแม้จะไม่ได้รวยมากแต่เครื่องมืออย่าง HSA เนี่ยก็มีประโยชน์ซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับ ถึงจะเป็นตัวอย่างของต่างประเทศก็เถอะ แล้วมีไอเดียอื่นอีกไหมครับ จากในกระทู้
มีค่ะ มีพูดถึง Donor Advised Fund หรือ DAF ด้วย มันคล้ายๆ เป็นกองทุนที่เราตั้งขึ้นเพื่อบริจาคโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ๋อครับ
จุดเด่นคือสมมุติเรามีหุ้นที่กำไรเยอะๆ แทนที่จะขายแล้วต้องเสียภาษีกำไรส่วนต่างราคาใช่ไหมคะ เราบริจาคหุ้นนั้นเข้า DAF ได้เลย ก็คือเลี่ยงภาษีตรงนั้นไป แถมยังรวบยอดบริจาคหลาย ๆ ปีมาลดหย่อนภาษีในปีเดียวได้อีกด้วยค่ะ ก็เป็นกลยุทธ์การบริจาคที่ค่อนข้างฉลาดทีเดียว
กระทู้ยังพูดถึงเรื่องการขายหุ้นที่ขาดทุนเพื่อไปหักลบกำไรหรือ tax loss harvesting แล้วก็เรื่องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ให้เช่า แล้วก็มี 1031 exchange ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัว tax loss harvesting หรือ TLH เนี่ย หลักการก็คือขายตัวที่ขาดทุนออกมา เพื่อเอาผลขาดทุนไปหักลบกับกำไรตัวอื่นในภาษีเดียวกัน ช่วยลดภาษีได้ ส่วน 1031 exchange อันนี้เป็นกฎของสหรัฐที่ให้เลื่อนการจ่ายภาษีกำไรจากการขายอสังหาเพื่อการลงทุน ถ้าเราเอาเงินไปซื้ออสังหาประเภทเดียวกันต่อ แต่ก็มีคนในกระทู้เขาเตือนเหมือนกันนะคะว่าวิธีอย่าง 1031 เนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็มีค่าใช้จ่าย อาจจะไม่เหมาะกับนักลงทุนรายย่อยเท่าไหร่
ครับผม
อ๋อแล้วก็มีพูดถึงกรณีเจ้าของธุรกิจ LLC ในสหรัฐ ที่สมทบเงินเข้าแผนเกษียณอย่าง 401(k) ได้ ทั้งในมุมนายจ้างและลูกจ้างเลยทำให้ใส่เงินออมได้เยอะขึ้นค่ะ
แล้วพวกบัญชี Roth IRA หรือ Backdoor Roth ล่ะครับ เห็นมีคนพูดถึงเหมือนกัน
เพราะวันก็เป็นบัญชีเพื่อการเกษียณอีกแบบในสหรัฐค่ะ คือความต่างหลักๆ กับแบบดั้งเดิมก็จะเป็นเรื่องจังหวะการเสียภาษี แบบ Roth เนี่ยจะเสียภาษีตอนเอาเงินเข้า แต่ว่าตอนเกษียณแล้วถอนออกมาใช้ทั้งเงินต้นและผลตอบแทนก็จะปลอดภาษีไปเลย
อ๋อ เข้าใจครับ
แต่มีประเด็นหนึ่งที่user ชื่อ o vanilla 684 ในกระทู้เขาย้ำไว้น่าคิดนะคะ คืออย่าเพิ่งรีบไปทำตามกลยุทธ์คนอื่น ไม่ว่าเขาจะรวยแค่ไหนก็ตาม ต้องกลับมาดูสถานการณ์ของเราเอง ฐานภาษีเราเป้าหมายเราก่อนเสมอ เพราะสิ่งที่มันเหมาะกับคนหนึ่งอาจจะไม่เหมาะกับเราก็ได้ค่ะ อันนี้สำคัญมาก
ชัดเจนเลยครับ ต้องเลือกให้เหมาะกับตัวเองจริง ๆ เอาล่ะครับ เราได้ไอเดียเรื่องภาษีไปพอสมควรแล้ว ทีนี้ลองกลับมาดูเรื่องใกล้ตัว อย่างการลงทุนในหุ้นไทยตามแนวทางของตลาดหลักทรัพย์กันบ้างดีกว่าครับ คู่มือเขาสรุปขั้นตอนไว้ดีเหมือนกัน
ต้องประเมินก่อนเลยว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหน ชอบแบบเสี่ยงต่ำเน้นรักษาเงินต้น หรือว่ารับความผันผวนได้สูงหน่อยเพื่อโอกาสผลตอบแทนที่สูงขึ้น ในคู่มือเขามีแบบทดสอบให้ลองทำด้วยนะคะ
ครับ ขั้นตอนที่ 2 คือ รู้จักเครื่องมือ
ถูกต้องค่ะ ต้องเข้าใจว่าหุ้นเนี่ยมันให้ผลตอบแทนแบบไหนได้บ้าง หลักๆ ก็มีเงินปันผลที่บริษัทแบ่งกำไรมาให้ กับอีกอย่างคือกำไรจากส่วนต่างราคา ตอนที่เราขายหุ้นได้ราคาสูงกว่าตอนซื้อ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่ามันมีความเสี่ยงด้วยนะคะ ทั้งจากราคาหุ้นเองที่มันผันผวน แล้วก็ผลประกอบการของบริษัทที่ไม่แน่นอน
และสุดท้ายขั้นตอนที่ 3 คือรู้จักจังหวะและกระบวนการลงทุน
ขั้นตอนนี้สำคัญมากค่ะ เริ่มจากตั้งเป้าหมายก่อนเลย ว่าเราลงทุนเพื่ออะไร แล้วก็ไปวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน ทั้งภาพรวมเศรษฐกิจ อุตสาหกรรม แล้วก็ตัวบริษัทเอง เพื่อประเมินมูลค่าที่แท้จริงของหุ้น เทียบกับราคาในตลาดว่าตอนนี้มันถูกไป under value หรือว่าแพงไป over value
ครับ
จากนั้นก็หาจังหวะเข้าซื้อขาย แล้วก็ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องติดตามผลอยู่เสมอ ควรจดบันทึกการลงทุนของเราไว้ แล้วก็เปรียบเทียบผลตอบแทนกับเกณฑ์มาตรฐานอย่าง SET Index เพื่อดูว่ากลยุทธ์เรา work แค่ไหนค่ะ
แล้วเรื่องภาษีล่ะครับ ถ้าเป็นการลงทุนในหุ้นไทย มีอะไรที่เราควรรู้เป็นพิเศษไหม โดยเฉพาะเรื่องเงินปันผล
มีประเด็นเครดิตภาษีเงินปันผลค่ะ อันนี้สำคัญ แนวคิดคือเขาต้องการป้องกันการเสียภาษีซ้ำซ้อน เพราะว่ากำไรบริษัทเนี่ยมันเสียภาษีนิติบุคคลไปรอบหนึ่งแล้ว พอจ่ายปันผลให้เราก็ยังโดนหักภาษีณที่จ่ายอีกที
อ๋อครับ
กฎหมายเขาก็เลยเปิดช่องให้เราสามารถขอเครดิตภาษีส่วนนี้คืนได้ ตอนที่เรายื่นภาษีประจำปีนะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่า ควรจะขอเครดิตภาษีคืนดีหรือไม่
หลักการง่าย ๆ เลยค่ะ คือเปรียบเทียบอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาของเรา กับอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลที่บริษัทเขาจ่าย ซึ่งข้อมูลอัตราภาษีบริษัทเนี่ยจะมีอยู่ในหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่ายที่บริษัทส่งมาให้เราค่ะ
ครับผม เข้าใจชัดเจนเลยครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นทั้งตัวอย่างกลยุทธ์ภาษีอย่าง HSA หรือ DAF จากต่างประเทศ ซึ่งก็ให้ข้อคิดว่า เออ มันมีเครื่องมือหลากหลายนะ แต่ต้องเลือกให้เหมาะกับเราจริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำตามคนอื่น แล้วก็สำหรับการลงทุนหุ้นไทยขั้นตอนพื้นฐานก็คือ รู้จักตัวเอง รู้จักเครื่องมือ แล้วก็มีกระบวนการวิเคราะห์ ติดตามผลที่ชัดเจน รวมถึงเข้าใจเรื่องเครดิตภาษีเงินปันผลเพื่อรักษาผลประโยชน์ของเราด้วย
ใช่เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามให้ลองคิดกันต่อนะคะว่าท่ามกลางเครื่องมือทางการเงินที่มันหลากหลายมากๆ ทั้งด้านภาษี การลงทุน ซึ่งแต่ละอย่างก็ซับซ้อน มีเงื่อนไขต่างกันไป อะไรคือหลักเกณฑ์ที่เราควรจะใช้ในการเลือกเครื่องมือที่มันใช่สำหรับเป้าหมายระยะยาวและสถานการณ์ปัจจุบันของเราเองจริง ๆ แทนที่เราจะแค่แบบทำตามกระแสหรือทำตามคำแนะนำที่อาจจะดีสำหรับคนอื่น แต่จริง ๆ แล้วอาจจะไม่ใช่สำหรับเราเลยก็ได้